รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการบันเทิงใต้นะครับทางช่อง 11 ภาคใต้ ตอนนี้ผมอยู่ที่สะพานเฉลิมพระเกียรตินะครับอยู่จุดกึ่งกลางระหว่างจังหวัดสงขลาฝั่งที่ผมยืนเป็นเบื้องหน้านี่คืออำเภอระโนดสงขลานะครับด้านล่างเป็นอำเภอควนขนุนของจังหวัดพัทลุงนะครับ สะพานแห่งนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาตินะครับ หลายคนชื่นชอบแล้วก็มาที่นี่เพื่อจะดูทัศนียภาพที่สวยงามนะครับมีสะพานที่ยาวประมาณ 5.5 กิโลเมตรนะครับแล้วก็ ข้างๆเนี่ยจะมี เป็น พื้นที่ของทะเลสาบนะครับเป็นน้ำแล้วก็มีควายที่จะลงไปกินหญ้านะครับมีนกธรรมชาติมากมายนะครับทัศนียภาพสวยงามเพราะฉะนั้นถ้าใครผ่านไปแถวนี้นะครับสามารถแวะชมธรรมชาติที่สวยงามได้กับพื้นที่ท่องเที่ยวของทะเลน้อยของอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุงแล้วก็พื้นที่รอยต่อไปที่อำเภอระโนดจังหวัดสงขลานะครับ วันนี้บันเทิงใต้เช่นเดิมนะครับมีเรื่องราวของความบันเทิง มามอบให้กับผู้ชมทางบ้านเหมือนเดิมนะครับจะเป็นอะไรนะครับดูกันเพื่อความผ่อนคลายกันต่อไปกับบันเทิงใต้ช่อง 11 ภาคใต้เชิญรับชมครับ
นดี คิดพักอัคเรศเอ่ยรำพึงคิด เอ่ย จะเรียกหามาชิด เอ่ยก็ใช่ที่ ด้วยพลัดพรากจากไป ยเสียหลายปี เอย ถึงจะดีก็ไม่สิ้น เอยคำนินทา
จำจะแกล้งแสงพูดประพาสพอ
ให้หายคอข้องจิตที่กลางอาคา
ตรัสพรางทางมี พจนา
ดูก่อนสีดาเอ่ยดวง ใจ
ที่สู่ ทำสงคราม ข้ามสมุทร
สัพยุทธาน ชีปากหน้าใส
แสนยากปิมชีวัน จะบรรลัย
เพราะจะใครพบองค์เอ่ยน้องอาครา
เจ้าไป อยู่ลงกา ธานี
เห็นจะมีความสุขเกษม สัน
อันองค์เจ้าลงกา พญามาร โปรดประทานสิ่ง
ใด ให้เท วี เมื่อนั้น
นวลนางสีดา มาราสี
ได้ฟังดังต้องสายอัคนี
มิรู้ที่จะ ทูลให้เห็น จริง
จึงบังคมก้มพัก พจนาถ
อันข้าบาทยากเย็นเพราะเป็น หญิง
จะว่าไป ไม่มี ที่อ้างอิง
ใครจะเล็งเห็นสิ่งที่จริง ใจ
เว้นแต่กองเพลิงกราน ทานอัคคี
จะเป็นที่พึ่งพาของข้า ได้
ขอพระองค์ทรงสั่ง ตั้งกองไฟ
ที่ใน หน้าพับเอ่ยธา นี
ข้าจะตั้งความสัตย์ อธิษฐาน
สา บานต่อเบื้องบทภา สี
แล้วจะลุยเข้าไป ในอัคคี
ถ้าแม้นชั่วชีวีจงไว้ ปราณ
เมื่อ เอ่ย เมื่อนั้น พระจักรีต เอ่ยฤทธิ์ลาม เอ่ยสุริชา ได้ฟัง ชมยง น้องคราน เบิกบาน ชื่นชม สมคิด จึงว่าที่นี้ ก็รู้แล้ว ว่าน้องแก้ว ซื่อสัตย์ สุดจริต แต่ตกไป ใน มือ ปัจจามิตร ใคร ไม่เล็ง เห็นจิต จะนินทา
ซึ่งเจ้า จะลุยไฟ ไวยศ ให้ปราก
ให้ปราก ฏ
ฏก็ตามปรารถนา
นา
ตรัสสั่งทางสร้าง เสนา ให้กองเพลิงหน้าพระพลา พนา ดอน
นี่แน่ บุตรพระสุรี ศรี สุครีบ ท่านจงเร่งรีบพาขุนสวา ก่อกลองเพลิงตรงหน้าพระพลาชัย เพื่อองค์อรไทยศรีดานาถ จะลุยไฟ ประกาศความบริสุทธิ์ ท่านจงรีบดุด ไปจัดการตามที่เรา มีบรรหารพจนา
สุคลีบรับอาสา ไม่ช้าที ออกมาสั่งโยธีคุณสวา ก่อกองเพลิงทะเกิงกลาไม่ช้าที ตามรับสั่งพระจักรีโจมราชา
เมื่อนั้น
พระจักรรัตน์แก้วแววแว
จึงตรัสกับ ชมยอง องสีดา
ซึ่งแก้วตาจะ ลุยเอ่ยอัคคี
พี่จะช่วยบาดแผล แสงสิน
ให้เทวามา สิ้นทุกราศี
มาประชุม พร้อมกัน วันนี้
จะได้เห็นเป็นสักขีอร ไทย
ว่าพลางทางลง จากพระพรา
ขึ้นซ้อนสักดาแผ่นดิน ไว้
ดาวสาย สองล้านไปทันใด
เสียงสะเทือนทั่วไป ทางฟ้า ดิน เมื่อนั้น
นางสีดา นารีเอ่ยเสีย สิ
ครั้นเห็นองค์อินทรา สุราริน
อรพินชื่นชมเอ่ยสมอาคิน
จึงบังคมสมเด็จ พระอวตาร
เยาวมานตั้งสัตย์สุจ ริต
ขอเดชะพระเพลิง รางฤทธิ์
อันศักดิ์สิทธิ์ไม่ลำเอียงเอ่ยเที่ยงอาทร
เอ่ยถ้าแม้นว่า ข้านึก แนงนาย ต่อ องค์เอ๋ยพระนารายณ์ รังสรรค์ ไปรักใคร ในเท้า ทศกัณฐ์ จนฉัน เอ๋ยชายอื่น ในโลกา ขอจง เพลิงกราน พรานชีวิต ให้ปลดปริด เอ่ยสุดสิ้น สังกา แม่นข้า ซื่อสัตย์ ต่อพัสดา จงอย่า ให้มี ราคี เสียง แล้วทูลลาพระสามี จรลีออกมา ยังเนื้อฉัน บรรจง จัดผู้สา ส่งน้องครานแล้วลุยไป ในท่านา อัคคี บันดาลเป็น ก สุม ประทุมทอง ผุดรองบัวบาทบทพระสิงห์ ผุดรองบัวบาท บทพระสิงห์ เปลวไฟ ไม่ต้อง นางเทวี จรลีไปบน บุษบาน จรลีไปบน บุษบาน
เมื่อเอ่ย เมื่อนั้น องค์ ท้าว เจ้า ไตร ตรึงสวรรค์ เห็น พระ จากกระพง
จบไปแล้วครับบันเทิงใต้นะครับความบันเทิงเพื่อพี่น้องชาวใต้ทางช่อง11ภาคใต้นะครับก็รับชมเพื่อความผ่อนคลายกัน นุกๆร่อยๆกันนะครับแหลกแล้วก็เป็นการ ก็เรียกว่าบรรเทาความเครียดในช่วงภาวะวิกฤตพันนี้แล้วครับ แล้วก็ฝากกันเช่นเดิมนะครับจุดที่ผมยืนก็คือจุดระหว่างกลางระหว่าง ทะเลน้อยอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุงด้านล่างผมนะครับแล้วก็ด้านหน้าผมนี้ก็คือเป็นอำเภอระโนดจังหวัดสงขลาเส้นทางเชื่อมกันนะครับมีสะพานข้ามทะเลสาบตรงนี้ประมาณ 5.5 กิโลเมตรนะครับทัศนียภาพสวยงามมาแลควายลงไปกินหญ้าในน้ำนะครับแลนกธรรมชาติมากมายฝากมาเที่ยวกันนะครับใครเที่ยวไทยจะได้แบ่งปันนะครับเรื่องของน้ำใจแบ่งปันเรื่องของทรัพย์สินเรื่องของเงินทองนะครับกระจายรายได้ให้กับพี่น้องในชุมชนกันนะครับ เวลาของบันเทิงใต้หมดแล้วครับทีมงาน NBT ภาคใต้โดย NBT NAKHON SI THAMMARAT ผมและก็ทีมงานลาพร้อมกันนะครับขอบพระคุณผู้ชมทุกท่านครับสวัสดีครับ
จำเริญสี
เทวัน ทางนั้น เอ ยก็ยินดี สะดุดี